ปีนี้บ่นกแล้วเด้อค่ะเพราะว่าเฮามาบางปูบางใจจ้า
เอ้ยเมื่อกี้ได้เลยอ่ะอีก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 เลย
มาให้อาหารนกนางนวล คือเก่าคือเดิมเลยค่ะ ตื่นแต่เช้ามาเฮาก็มาออกกำลังกอกกำลังกายเด้อจ้า ไปเก็บผักเก็บมีไปตลาดกะว่าสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ แต่นางตัวดีบอกว่า เฮ้ย เฮาอยากกินปู ฉันก็เลยบอกว่า สิ่งที่คิดคือนกต้องอยู่เต็มไปหมด สิ่งที่เป็นน้องเขากำลังหลบแดดอยู่เด้อค่ะ นกนางนวลทันได้ออกมาเล่นวอแพทเวทบางปูไม่ได้แปลว่าต้องมีปูขายนะจ๊ะ หิวแบบงัวตายควายล้มแบบเฮาก็สั่งแบบบ่อั้นค่ะ สรุปแล้วเมนูปูที่มันสั่งมานั่นก็คือ แกงส้มชะอมนะคะ มีปูไข่พร้อมค่ะ น้องสาวเป็นคนกินง่าย ๆ ค่ะ ถ้าปลาทอดไม่กรอบก็ไม่กิน ถ้าเอาไปต้มก็ไม่กินค่ะคาว น้องสาวเป็นคนง่าย ๆ ค่ะ น้องฉันเป็นคนง่ายๆบ่เธอว่า อาหารนี่รสชาติดีทุกอย่างอยู่ค่ะ แล้วก็มาไวพร้อม บริการใช้ได้เด้อจ้า ติอยู่อย่างเดียว พนักงานหน้ายากแหน่จักหน่อย สงสัยเพิ่นสิเมื่อยเนาะพี่น้อง
พี่น้อง
ตื่นเต้นเด้นกนกนกมาแล้ว มาแล้วอีหลีไม่เกินจริงค่ะ สวยงามมาก ตะโกนบอกน้องจับกล้องแม่เร็วๆเร็วๆชัตเตอร์ ได้รูปพอสมควรแล้วก็กลับกัน ประเพณีอันดีงามของชาวไทยเด้อค่ะ มาส่งพระส่งน้ำพระส่งน้ำใจค่ะ เว้าแล้วก็ไปต่อคิวเสร็จก็ เรียบร้อยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ขอให้มั่งให้มีขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อสาธุ สาธุ ปีนี้ผู้ใดขับรถกลับบ้านเที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ทุกๆท่าน กาดจ้า สวยงามตามท้องเรื่องบ่ค่ะผู้ใดอยากสิไปถ่ายรูปกับน้องนกสงกรานต์นี่ก็ไปได้เด้อจ้า ลาก่อนจ้า ถ้ามีหยังผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยคือเก่าเด้อจ้า